สวัสดีเจ้า วันนี้สาวยองบ้านทาจะโจนมาแปงบ่าม่วงเผ่นเจ้า บ่าม่วงแผ่นนี้นะเจ้า ถือปินของกินที่อยู่ในความทรงจำของป้อยตอนปิ้นละอ่อนเลยเจ้า จำได้ว่าหน้าบ่าม่วงเมื่อใดนะเจ้า อีแม่ก็จะเก็บมาแปงให้กิน มันจะมีรสส้มๆ กิมๆ หวานๆ มันตึงลำขนาดเลยเจ้า มะม่วงที่เก็บมาวันนี้มีตึงมะม่วงสุกแล้วก็มะม่วงดิบนะเจ้า มะม่วงที่ดิบเดี๋ยวจะเอาไปตำกับข้าว อันที่ยังบ่สุกดีแต่เตอก็จะเอาไปอุกไว้ก่อนนะเจ้า เรียบร้อยแล้วเฮาก็เอาอันสุกมาปาดเป็นโขบอย่างอี้ แล้วก็ใจ๊จ้อนขวัดออกมา ขวัดเอาจิ้นมะม่วงออกมาอย่างอี้นะเจ้า แล้วก็จะเอาไปใส่เครื่องปั่นเจ้า ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาจะเอาไปเคี่ยวกันนะเจ้า แต่ว่าวันนี้มันแลงแล้ว เดี๋ยวปอยจะเอาไปเคี่ยววันพูกแม่เจ๊าเจ้า เอาบ่าม่วงที่ปั่นไว้มาเคี่ยวโดยใจ๊ไฟกลางนะเจ้า แล้วก็ใส่เกลือลงไปตัดหน่อยนึง บ่ต้องใส่น้ำตาลนะเจ้า เพราะว่าบ่าม่วงมันหวานขนาดแล้วเนาะ ก่อยๆ เคี่ยวจนมันเดือดบุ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 ดนะเจ้า แล้วเฮาก็จะเอามาตักใส่ในถาดอย่างอี้นะเจ้า วันนี้ปอยจะเอาไปตากนะเจ้า โดยปอยจะเอาตากผ่านตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ตี้บ้านปอยมีสองอันนะเจ้า เพื่อความสะอาดเนาะ แต่ถ้าไผบ่มีก็เอาตากบนหลังคาได้เลยนะเจ้า ผ่านไปแปดชั่วโมง ตอนนี้แห้งเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะเอามีดมาปาดอย่างอี้นะเจ้า แล้วก็ลืบออกเลย ก็จะได้แผ่นบางๆ งามๆ อย่างอี้เจ้า น้าขาว ปอยเอาม่วงแผ่นมาหื้อ
ไอ้จี้หมดแล้ว
นี่ปอยแป๋งนะเจ้า ขอบคุณที่เข้ามาผ่อคลิปของปอยนะเจ้า ถ้าชอบ จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจหื้อกั๋นตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า